สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องดาราเดลี่มีข่าวเศร้าของการจากไปลูกรักของหลิงออม นั่นก็คือนกแก้วตัวน้อยๆ ชื่อว่าอาบูชิคเก้นค่ะ ส่วนแฟนคลับแฟนด้อมและก็ด้อมม่วงเสียใจไปตามๆกันเลยค่ะ ส่วนหลิงออมนั้นยิ่งกว่าหัวใจแตกสลายอีกค่ะทุกคนกับการเสียอาบูไปครั้งนี้ ประวัติของนกแก้วตัวน้อยชื่อว่าอาบูชิคเก้นคองเป็นนกแก้วสายพันธุ์มอนพาราคีตนะคะ เป็นเพศผู้สีเทาเขียว ที่กลายเป็นสมาชิกพิเศษในครอบครัวของหลิงออม และอาบูยังเป็นหลานชายคนแรกของแฟนดอมม่วงด้วยนะคะ ที่ได้รับความรักความอบอุ่นอย่างล้นหลามจากแฟนคลับทั่วโลกด้วย ที่ชื่อว่าอาบูหรือว่าอาบูชิเก้มาจากความน่ารักและบุคลิกขี้อาย หรือเรียกว่า introvert ก็ได้ ของน้องทำให้แฟนคลับเรียกติดปากว่าอาบูชิเก้นคอง เพื่อสะท้อนให้ความผูกพันของตระกูลคองนั่นเองค่ะ อาบูชิเก้นคอง เกิดวันที่ 19 เมษายน 2025 นะคะทุกคน ที่มาก็คือน้องออมมีแผนว่าอยากจะเลี้ยงนกเพิ่ม แต่แม่ก้อยห้ามไว้ค่ะไม่ให้เลี้ยง พี่หลิงก็เลยเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อนกตัวนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้น้องออมในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเอง น้องถูกนำมาเลี้ยงในบ้านของน้องออมและก็พี่หลิงอย่างรวดเร็วกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปทันที และคำว่าชิคเก้นมาจากความตั้งใจของพี่หลิงนะคะทุกคนที่อยากให้น้องเป็นไก่ให้น้องออม ซึ่งแฟนคลับก็แซวเล่นๆว่าน้องออมมาชอบไก่ค่ะ ส่วนนามสกุลคองนั้นมาจากพี่หลิงหลิงคองนั่นเองทำให้แฟนคลับแฟนดอมตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานในจินตนาการของแฟนดอมค่ะ อาบูชิเก้นคองนั้นบุคลิกเป็นคนขี้อายค่ะ ชอบซุกตัวในมุมมืดไม่ค่อยโชว์ตัว พอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มแสดงสีสันสดใสค่ะ มีแฟนๆชมว่าน้องโตขึ้นเร็วมาก จากลูกนกตัวเล็กๆกลายเป็นโตเต็มวัยในไม่กี่เดือนเองค่ะ ชอบกินอาหารและก็เล่นกับน้องออม โดยเฉพาะน้องออมจะเรียกตัวเองว่าหมามีส่วนพี่หลิงนั้นจะเป็นมามิ ส่วนกิจกรรมของอาบูนั้นจะเป็นการถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอกับหลิงออม แต่ส่วนมากจะเป็นการถ่ายกับน้องออมบ่อยมาก เพราะว่าน้องออมเป็นคนดูแลอาบูเอง น้องออมอาจจะชอบถือน้องในอ้อมแขน ส่วนพี่หลิงจะสอนให้น้องเรียกชื่อเต็มอาบูชิคเก้นคอง เพื่อกางอาณาเขตของตระกูลคองนั่นเองค่ะ แล้ววันที่สูญเสียอย่างมากของการจากไปของอาบูวันที่ 19 ตุลา 2025 เพียงอายุ 6 เดือนค่ะ สาเหตุน้องออมไม่ได้ลงรายละเอียดเอาไว้ที่แน่ชัดค่ะ มีเพียงโพสต์แบบนี้ หลับให้สบายนะครับอาบูชิคเก้น ถ้าหนูเกิดมาได้เจอหมามีอีก ขอให้หนูแข็งแรงอยู่กับหมามีไปนานๆ ขอให้เราเจอกันใหม่นะครับ รักหนูที่สุด น้องอาจจะจากไปแบบกระทันหันก็ได้ค่ะทุกคน อาจจะเป็นสุขภาพก็ได้ น้องออมโพสต์รูปของน้องเพื่อรำลึกอาบูทำเอาแฟนคลับ แฟนด้อมเศร้าและเสียใจส่งกำลังใจให้จำนวนมาก แฟนคลับก็พากันไว้อาลัยทั่วโลกเลยนะคะ ผ่านโซเชียลเชื่อว่าน้องจะบินไปไกลแสนไกลค่ะ สุดท้ายเราเชื่อว่าทุกคนเสียใจเป็นการสูญเสียที่บีบหัวใจมากๆ หลิงออมก็ต้องแตกสลายกับการจากไปของอาบูชิเก้นเหมือนกัน และทั้งคู่คงจะเสียใจมากๆ เราทำได้แค่เป็นกำลังใจให้หลิงออม เราเชื่อว่าหลิงออมแข็งแกร่งเก่งมากๆ ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ RIP อาบูชิคเก้นคองค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ